ถมมาตลอด 30 กว่าปีในโรงเรียนสาธิตเกษตรนะครับผมคิดว่าท่านคุณพ่อคุณแม่หรือทั้งครูในยุคใหม่ก็คงจะได้เก็บเกี่ยวองค์ความรู้จากอาจารย์ว่าครูนั้นมีหน้าที่เป็นคุณพ่อคุณแม่คนที่สองของเด็กจะต้องมีความซื่อตรงต่อหน้าที่แล้วก็รักเด็กทำงานทุกอย่างนั้นเนี่ยทำเพราะว่าอยากจะทำไม่ใช่ว่าทำเพราะว่าเป็นโอกาสที่จะได้มีรายได้หรือไม่สิ่งต่างๆนะครับและสิ่งที่สำคัญที่อาจารย์ได้เน้นก็คือว่า ครูในสมัยใหม่นั้นจำเป็นจะต้องเรียนรู้และก้าวให้ทันโลกและทันเด็กนะครับเด็กก็จะสามารถที่จะอยู่กับเด็กในยุคใหม่ได้ซึ่งอันนี้ผมคิดว่า ข้อมูลที่อาจารย์ จิรพรได้กรุณาให้กับท่านผู้ชมในวันนี้นั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับสังคมนะครับในวันนี้ผมพลอากาศเอกวีรวิทย์ คงศักดิ์และอาจารย์จิรพรสฤษดิ์ทวีต้องกราบลาท่านผู้ชมด้วยเวลาเพียงแค่นี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สามคุณธรรมนำไทยนำประเทศไปสู่วันพรุ่งนี้ ท่องเอาไว้ในใจทุกนาทีซื่อสัตย์สามัคคี มีวินัย